ต่อมาก็จะเป็นวิธีการใช้งานหน้าจอนะครับ หน้าจอรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอระบบแบบทัชสกรีนนะครับ ที่หน้าจอก็จะโชว์รูปภาพลักษณะการใช้งานของตัวจักรอยู่นะครับ ตอนนี้จะเป็นการแทรก4รูนะครับ แล้วก็ด้านข้างของรูปภาพก็จะมี ลักษณะของแกน x แกน y นะครับ บอกอยู่ว่าตอนนี้เราใช้ความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับ สามารถปรับตั้งได้ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ให้เรากดเข้ามาตรงรูปหัวจักรสีฟ้าตรงนี้นะครับ ด้านล่างของหน้าจอ เมื่อหน้าจอเปลี่ยนมาเป็นสีฟ้านะครับ ด้านบนของหน้าจอก็จะมีการเทสของระบบในการเย็บนะครับ จะเป็นรูปตีนผีกับรูปมือคนอยู่ด้วยกันนะครับ ให้เรากดเข้ามาเพื่อทำการเทสนะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์ลักษณะในการเย็บนะครับ จะเริ่มเย็บตั้งแต่จุดสีเขียวตรงนี้นะครับ เย็บมาจนสุดแล้วก็จะกลับมาที่เดิมแล้วก็กลับมาลงมาข้างล่างนะครับ จะเป็นการเย็บแบบ4รูนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดขาเหยียบลงนะครับ แล้วกดบวกลบนะครับ สามารถเทสเข้าไปในตำแหน่งในการเย็บนะครับ หลังจากที่เราทำการเทสเสร็จนะครับ เราก็จะมาลองเย็บดูนะครับ ส่วนด้านบนของหน้าจอนะครับ ก็จะมีลักษณะรูปภาพ นะครับ จะเป็นรูปมือคนกับรูปเข็มนะครับ โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดการร้อยด้ายนะครับ ให้เรากดมาเพื่อทำการร้อยด้าย วิธีการเปลี่ยนโหมดการใช้งานนะครับ ให้เรากดเข้ามาที่รูปหัวจักรที่เป็นรูปสีฟ้าตรงนี้นะครับ ก็จะเจอโหมดวิธีการร้อยด้ายนะครับ อยู่ด้านบนของหัวจักรนะครับ จะมีรูปกระสวยเป็นรูปภาพติดอยู่บนหน้าจอบอกอยู่นะครับ ให้เรากดเข้าไปเพื่อทำการกอกระสวยนะครับ เมื่อนำกระสวยเข้าไปในชุดกอกระสวยนะครับ ให้เรากดขาเหยียบลงมาเพื่อทำการกอกระสวยนะครับ เมื่อกอกระสวยเต็มแล้วนะครับ ให้เรากดขาเหยียบลงไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทำการหยุดการกอกระสวยนะครับ วิธีการตั้งแกน x แกน y นะครับ ด้านข้างของรูปภาพก็จะมี ลักษณะในการใช้งานบอกอยู่นะครับ ว่าตอนนี้แกน x กว้างเท่าไหร่แกน y กว้างเท่าไหร่นะครับ เราจะมาดูวิธีการปรับตั้งกันเลยนะครับ ให้กดเข้ามาที่รูปภาพนะครับ ที่เป็น ตัวเลขนะครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของแกน x นะครับ จะมีตัว x บอกอยู่ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นลักษณะของแกน y นะครับ ว่าตอนนี้แกน y ใช้งานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในการเย็บว่าสูงกี่มิลนะครับ ตอนนี้แกน x อยู่ที่ 2.9 มิลนะครับ ผมจะใส่ตัวเลขให้เป็น 100% นะครับ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็น 3.6 มิลนะครับส่วนแกน Y เช่นกันนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็น 100% เช่นกันนะครับ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็น 3.8 มิลนะครับ ก็ข้างนอกก็จะออกมาเป็นลักษณะพร้อมการใช้งานนะครับตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดทั้งแกน x และแกน y นะครับ การเปลี่ยนใช้งานรูปภาพและลักษณะในการเย็บนะครับให้จิ้มเข้าไปตรงรูปภาพของที่เป็นรูปภาพรูกระดุมตรงนี้นะครับ ก็จะเจอลักษณะการใช้งานนะครับว่าตอนนี้ ภาพที่ 1 กี่ฝีเข็มนะครับภาพที่ 1 ก็จะ 18 ฝีเข็มนะครับส่วนความกว้างความยาวก็เท่ากันนะครับ 3.6 3.8 นะครับภาพที่ 2 ก็ 3.6 3.8 เช่นกันนะครับแต่แตกต่างกันอยู่ที่แค่ฝีเข็มในการเย็บนะครับ ให้สังเกตดูที่ฝีเข็มที่อยู่ข้างล่างของรูปภาพนะครับ จะมีบอกอยู่ว่าตอนนี้ใช้กี่ฝีเข็มกี่ฝีเข็มนะครับ ส่วนรูปแบบในการเย็บนะครับก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับให้เรากดหาตามที่เราต้องการใช้งานของงานของคนใช้นะครับ ก็จะมีทั้งทางตรงแล้วก็แซกแบบไฟนะครับเป็นตัว X หรือว่าแซก2รอบนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเลือกลักษณะในการใช้งานนะครับว่าลักษณะงานของเราที่เราใช้งานอยู่ใช้แบบไหนนะครับ เมื่อเราได้ลักษณะในการเย็บแล้วนะครับหรือว่าการตั้งค่าต่างๆของแกน x แกน y ที่เราตั้งเสร็จแล้วนะครับให้เรากดเข้ามาที่รูปหัวจักรสีฟ้านะครับเพื่อเข้าการใช้งาน ส่วนความเร็วของตัวจักรนะครับก็จะมีบอกอยู่ที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้เราใช้ความเร็วอยู่ที่ 2,700 รอบต่อนาทีนะครับ เราจะสามารถเพิ่มลบได้นะครับให้เรากดด้านข้างของหน้าจอฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวามือก็สามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับ ส่วนโหมดการปรับตั้ง
ส่วนใหม่ส่วนใหม่ 5 4 3 2
ส่วนโหมดการปรับตั้งภายในของหัวจักรนะครับให้เรากดเข้ามาตรงรูปให้กดเข้ามาที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วก็กดเข้ามาที่ด้านบนของหน้าจอนะครับจะมีรูปมือคนนะครับแล้วก็มีหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้ง อันนี้ก็จะเป็นการเขียนนะครับ ขั้นตอนการเขียนนะครับขั้นตอนที่1ให้เรากด นะครับเพื่อให้เรากดไปหาตำแหน่งที่เราต้องการเย็บนะครับ อันนี้จะเป็นจุดออกตัวนะครับ จะเป็นการวางตำแหน่งที่เราเริ่มเย็บครั้งที่1นะครับ พอได้ตำแหน่งที่เราต้องการให้เรากด Enter นะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกลายเส้น นะครับ ลายเส้นก็จะมีให้เราเลือกอยู่หลายโหมดนะครับจะเป็นทางตรงเส้นตรงแบบนี้นะครับหรือว่า วงกลมนะครับแล้วก็จะมีวิ่งเส้นตรงและซิกแซกนะครับ ก็จะมีหลายโหมดให้เราเลือกใช้งานนะครับ ตามที่เราต้องการสังเกตที่รูปภาพเอานะครับ อันนี้เราก็จะมาใช้เส้นตรงก่อนนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งแล้ว Enter นะฮะ หลังจากนั้นเขาก็จะบอกว่า ระยะห่างของฝีเข็มนะครับ ว่าเราต้องการจากเข็มที่ 1 ถึงเข็มที่2นะครับ ให้ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 2.0 มิลนะครับ เราจะมาเปลี่ยนเป็น 2.5 นะครับ แล้วกด Enter อันนี้จะเป็นระยะห่างต่อฝีเข็มนะครับ หลังจากนั้นให้เราเขียนนะครับว่าเราต้องการ เย็บไปทางไหนนะครับ หรือว่าต้องการ ให้การหยุดเย็บ ไปอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ แล้วกดจำตรงนี้นะครับ พอได้ตำแหน่งแล้วเราก็เขียนต่อนะครับ แล้วกดจำ นะครับ หลังจากนั้นเราเขียนเสร็จนะครับ ให้เรากด Enter นะครับ เพื่อทำการเซฟ ก็จะออกมาเป็นลักษณะที่รูปภาพที่หน้าจอนะครับ ที่มีจุดไข่ปลาสีเหลืองแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราใส่ number นะครับ กดด้านบนของหน้าจอนะครับ จะมีลักษณะที่เป็นรูปภาพนะครับชี้ออกมาฝั่งขวามือนะครับ กดไปหนึ่งครั้ง แล้วกด Enter นะครับ หรือว่าให้เราใส่หมายเลขก็ได้ ว่าเราต้องการให้รูปภาพที่เราเขียนลงไปนะครับ อยู่หมายเลขเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราจะ Enter ไปเลยนะครับ แล้วกด Enter อีกหนึ่งครั้ง ก็จะอยู่ที่หมายเลข 51 นะครับ ตามที่จำนวนโปรแกรมที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อย ถ้าเขียนรอบต่อไปก็จะเป็น 52 นะครับ หรือไม่ก็ถ้างั้นถ้าเกิดเราต้องการใส่เป็นหมายเลขที่เราต้องการก็ให้เราใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีรูปภาพในลักษณะที่เราเขียนออกมานะครับ เป็นเส้นแบบนี้ เมื่อเราเขียนเสร็จนะครับ ให้เรากดตรงรูปหัวจักรสีฟ้าตรงนี้นะครับ เพื่อทำการ test นะครับ ด้านบนของหน้าจอนะครับ เมื่อหน้าจอเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ ให้เรากดจะมีรูป นิ้วมือคนนะครับ แล้วก็รูปตีนผีตรงนี้นะครับ ให้เรากดเพื่อทำการ test ที่หน้าจอก็จะมีบวกลบนะครับ ให้เรากดบวกนะครับ เพื่อทำการ test นะครับ ถ้าเป็นลบก็จะเป็นการ test ถอยหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ test ว่าตำแหน่งที่เราเขียนลงไปตรงที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ